หาครับได้เวลามาย้าย ปลูกต้นพริกขี้หนูสวนแล้วครับ มาย้ายลงแปลงนำกันครับ พอดีฝนเว้นไปมื้อนึงแล้ว ก็เลยสิลงปลูกจักหน่อยครับ ปลูกง่ายๆเลยครับเนี่ย มื้อนี้แดดดีครับ อากาศดี มาปลูกพริกกันครับ ปลูกในสวน ปิ่น ปันเกษตรนี่ เราเตรียมดินไว้เป็นอาทิตย์แล้วเนาะ ก็ปลูกแบบง่ายๆครับบ่ต้องมีขั้นตอนหยังยุ่งยาก ปลูกหลังเลิกงานกัน คือเก่าครับ ปลูกแล้วก็สิทิ้งไว้จักอาทิตย์หนึ่งครับจั่งค่อยมาบำรุงเขาอีก ช่วงนี้คันฝนตกก็ แทบสิบ่ต้องดูแลเลยครับ ก็สิดูแลแต่อั่น เรื่องจำเป็นก็คือซุม เอิ้นหยังก็เชื้อรา